บรรยากาศของหาด ชายหาดหัวหินนะครับชายหาดหัวหินตอนเช้าอีกจุดหนึ่งนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่มีพื้นที่กว้างชายหาดกว้างนะครับ ดูสวยงามนะครับ ตรงนี้สวยนะครับ นี่น่าจะเป็นคอนโดนะครับคอนโดที่เขาสร้างตรงริมชายหาด คนดูนะครับอาคารใหญ่มากแต่มีคนอยู่ เมื่อคืนน่าจะมีประมาณ 2-3 ห้องนะครับ ที่มีคนอยู่ เขาซื้อไว้แล้วเขาไม่ได้อยู่ น่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ เป็นคอนโดสำหรับพักตากอากาศนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทเป็นที่พักนะครับ เป็นโรงแรมที่พักซึ่งมี บรรยากาศสภาพที่สวยงามอยู่นะครับ ตรงนี้น่า พักอาศัยนะครับริมชายหาดก็สวยตรงบริเวณนี้ครับ มีผู้คนมาพักแล้วก็เดินออกกำลังกายตอนเช้านะครับ บริเวณนี้น่าจะ เป็นชายหาดที่ดูสวยงามนะครับ กว้าง ตอนเช้าน้ำลงนะครับ ตอนคืนน้ำจะขึ้นเยอะอยู่ จนถึง ด้านบนนะครับน้ำขึ้นและตอนเช้าน้ำลงนะครับ ดูสวยงามเหมาะกับการพักผ่อน ตรงนี้น่าจะเหมาะกับการเล่นน้ำทะเลมากที่สุดนะครับ ดูชายหาดสวยนะครับ ตรงนี้ <coughs> ทรายก็ยังมีหิน มีเศษหินมี เปลือกหอยนะครับ ที่เป็นกระจายกระจายนะครับเปลือกหอยตรงนี้ต้องระวังเวลาเล่นน้ำนะครับ อาจจะ ทำหินบาดได้นะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศตอนเช้า พักผ่อนช่วงเช้าคนไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเป็นวันราชการนะครับ เป็นวันราชการถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี้จะเยอะนะครับ ช่วงนี้ หลังจากโควิดผ่านไปนะครับ คนก็มาเที่ยวนะครับ คนมาเที่ยว สร้างบรรยากาศให้ริมทะเลนะครับ ให้มันน่า อยู่น่าอาศัยมากขึ้นนะครับ สวยงามนะครับ